ก็ขับท่าผิดๆมาซะตั้งนาน ไปเรียนรู้ท่าทางการขับขี่แบบถูกต้องกัน
ต่อไปจะเป็นท่าทางการขับขี่ทั้งเจ็ดจุดนะครับ
เจ็ดท่าทางการขับขี่ที่ไม่ได้มีดีแค่ถูกต้อง
ซึ่งท่าทางการขับขี่เจ็ดจุดเนี่ย มีความสำคัญต่อตัวผู้ขับขี่เป็นอย่างมากเนื่องจากว่าถ้ามีท่าทางการขับขี่ที่ดีเนี่ยจะทำให้เราสามารถขับขี่รถได้อย่างสนุกแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นท่าทางการขับขี่ทั้งเจ็ดจุดมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันทีละจุดเลยครับจุดแรกนะครับ ก็คือเรื่องของสายตานะครับ
สายตามองยังไงให้รถเลี้ยวตามเส้นทางไม่ชนไม่แหกโค้ง
เวลาเราขับขี่ทุกครั้งเนี่ยสายตาควรที่จะหันมองไปข้างหน้าแล้วก็หันมองให้ไกลที่สุดเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถคาดคะเนแล้วก็คาดการเหตุการณ์ซึ่งเกิดอยู่ข้างหน้าเราได้อย่างทันท่วงทียกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่ามีรถตัดหน้ากำลังจะออกจากซอยเราจะได้สามารถยกคันเร่งหรือแม้แต่เบรกหรือแม้แต่ชะลอความเร็วและก็สามารถหักหลบสิ่งกีดขวางที่อยู่ข้างหน้าเราก็จะช่วยลดอุบัติเหตุตรงนี้ได้ไม่ควรที่จะมองต่ำเกินไปในขณะที่ขับขี่
อย่ามองใกล้หรือจ้องแค่เข็มไมล์รถ
เพราะการที่เรามองใกล้หรือว่ามองต่ำเกินไปเนี่ยมันทำให้เราไม่สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ซึ่งอยู่ข้างหน้าเราได้ทันท่วงทีนั่นเองสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งของสายตาก็คือเรื่องของการเลี้ยวสายตาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่ทุกครั้งที่เราเลี้ยวเราจะต้องหันมองนำเสมอเพื่อทำให้เราสามารถเลี้ยวเข้าไปในโค้งได้อย่างถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับอย่างที่สองคือเรื่องของหัวไหล่นั่นเอง
หัวไหล่เตรียมขยับให้คล่องตัว
ท่าทางการขับขี่จุดที่สองก็คือหัวไหล่นะครับหัวไหล่เนี่ยไม่ควรที่จะห่อไหล่หรือว่าเกร็งเกินไปมันจะทำให้เราไม่สามารถ control แฮนด์ได้ดีแล้วขี่ไปในระยะทางที่ไกลขึ้นหรือว่าในระยะเวลาที่นานมากขึ้นเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกเมื่อยล้าได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นหัวไหล่เนี่ยควรที่จะหย่อนลงนะเป็นอิสระอย่างต่อมานะครับก็คือเรื่องของแขนทั้งสองข้าง
แขนเตรียมพร้อมเอาไว้ควบคุมแฮนเดิล
การขับขี่รถไม่ควรที่จะเกร็งแขนหรือว่ากางแขนออกลักษณะด้านข้างแบบนี้ควรที่จะหย่อนแขนเล็กน้อยนะครับเมื่อใดที่เราทำการเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายแขนซ้ายควรที่จะหย่อนลงศอกซ้ายหย่อนลงลักษณะนี้เลี้ยวขวาก็ แขนขวาหรือศอกขวาหย่อนลงลักษณะนี้เช่นเดียวกันจะทำให้ผู้ขับขี่นี้สามารถบังคับเลี้ยวได้อย่างง่ายแล้วก็คล่องตัวมากยิ่งขึ้นส่วนต่อมาก็คือเรื่องของมือนั่นเอง
มือจับแฮนด์ให้กระชับ control รถให้ได้ดังใจ
มือเนี่ยมีผลต่อเรื่องของการจับแฮนด์การวางมือลงบนตำแหน่งของแฮนด์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับโดยปกติเนี่ยเราควรจะวางมือให้มีมุมเอียงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบองศาหรือวางในลักษณะเป็นรูปแบบ V grip นะครับ วางลงไปนิ้วทั้งสี่เรียงที่ติดกันและนิ้วหัวแม่มือควรล็อกอยู่ใต้แฮนด์เสมอการใช้เบรกหรือว่าการใช้คลัตช์เนี่ยเมื่อใดที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ผู้ขับขี่ไม่ควรที่จะเอามาวางไว้บนตำแหน่งของเบรกหรือว่าบนตำแหน่งของคลัตช์ควรที่จะกำแฮนด์โดยปกติถ้าเราจำเป็นต้องใช้เมื่อใดก็ออกมาใช้ครับบีบเบรกใช้เสร็จเรียบร้อยก็ควรที่จะปล่อยแล้วก็จับแฮนด์ในลักษณะแบบนี้ต่อมาคือเรื่องของสะโพกหรือว่าท่านั่ง
สะโพกนั่งผิดตำแหน่งมีผลต่อการขับขี่ ปรับท่านั่งง่ายๆ
ผู้ขับขี่เนี่ยการนั่งอยู่บนเบาะเนี่ยไม่ควรที่ขยับมาทางด้านหลังมากเกินไปหรือว่านั่ง ชิดปลายเบาะมากเกินไปการนั่งแบบนี้มันจะทำให้เราควบคุมแฮนด์ได้อย่างไม่ถนัดนะครับ
ถ้านั่งสบายชิวๆอาจไม่ปลอดภัยนะ
เพราะฉะนั้นควรที่จะปรับท่านั่งการขับขี่ของแต่ละท่านเองนะครับซึ่งสรีระของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันครับบางคนสูงบางคนตัวเล็กหน่อยเพราะฉะนั้นการปรับท่านั่งที่เหมาะสมเนี่ยหลังจากที่เราขับรถออกไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยให้เราลุกขึ้นยืนครับ ยืนแล้วก็นั่งลงไปสรีระร่างกายของแต่ละคนจะปรับท่านั่งที่เหมาะสมให้กับเราเองนะครับอย่างต่อมาอย่างที่หกก็คือเรื่องของหัวเข่าครับ
เข่า ตำแหน่งการวางเข่าก็สำคัญ
การวางเข่าควรวางในลักษณะชิดติดกันนะครับเราก็วางชี้ตรงไปทางด้านหน้าไม่ควรกางเข่าออกในขณะที่ขับขี่การกางเข่าออกในขณะขับขี่จะทำให้ไม่เกิดความคล่องตัวในการขับขี่และเมื่อใดที่เราขับขี่ไปเจอสภาพการจราจรที่ แออัดมีรถติดๆเนี่ยอาจจะทำให้เราไม่สามารถควบคุมรถได้อย่างคล่องตัว
เข่ากลางอาจสร้างปัญหาให้กับตัวเองและผู้ร่วมทางได้นะ
เพราะฉะนั้นหัวเข่าวางชิดชี้ตรงไปด้านหน้าขนานกับตัวบังลมกับตัวรถลักษณะนี้นะครับและจุดสุดท้ายก็คือเรื่องของเท้านั่นเอง
เท้าทั้งสองข้าง ลักษณะการวางที่ถูกต้องยังไง
เท้าเนี่ยวางชิดชี้ตรงและวางไว้บนตำแหน่งของพักเท้าไม่วางปลายเท้าลักษณะแบบแบะหรือว่ากางออกด้านข้างแบบนี้
เท้าสบายแต่อาจไม่ปลอดภัยนะ
การวางแบบนี้อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยสบายแต่มันจะไม่เกิดความปลอดภัยแล้วก็ไม่เกิดความคล่องตัวเวลาขับขี่เพราะฉะนั้นการวางเท้าที่ถูกต้องและเหมาะสมจะมีผลทำให้ตัวเราเนี่ยสามารถขับขี่แล้วก็พลิกเลี้ยวเอียงรถได้อย่างคล่องตัวมากยิ่งขึ้น เท้าควรวางชิดชี้ตรงไปทางด้านหน้านะครับในลักษณะแบบนี้และนี่ก็คือท่าทางการขับขี่ทั้งเจ็ดจุดครับถ้าหากว่าผู้ขับขี่เนี่ยมีท่าทางการขับขี่ที่ถูกต้องมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถขับขี่รถอย่างคล่องตัวและก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ
อืม ท่าทางขับขี่ที่ถูกต้องก็ควบคุมรถได้คล่องตัวพลิ้วไหวแบบเนี้ย